ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
กลับเข้ามานะครับผมยังอยู่กับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์เราคุยกันถึงเรื่องโค้งสุดท้ายสัปดาห์สุดท้ายก่อนถึงวันเลือกตั้งแน่นอนครับในช่วงแรกเราคุยกันไปแล้วเงินมีเท่าไหร่สาดเข้าไปให้เต็มที่แต่หน้าที่ของประชาชนคือรับเงินมาแล้ว
อย่าไปยอม อย่าไปยอม
ไม่เป็นไรรับมารับมามันสาดมาเราก็รับแต่ต้องรู้
แต่ต้องรู้แล้วก็อย่าไปเลือก
อืม
นะครับรับอย่าไปเลือก
อืม
นะครับแล้วก็คนที่คิดว่าเลือกยังไงก็สู้พวกใช้เงินไม่ได้คุณอย่าตกเป็นเหยื่อคนพวกนี้นะครับ
ฮะ
ปี66เราเห็นแล้วว่าพวกใช้เงินแพ้กี่จังหวัดบ้านใหญ่แพ้กี่จังหวัด
อืม ฮะ
เกิดอะไรที่ชลบุรี
อืม
เกิดอะไรที่ปทุมธานีเกิดอะไรที่นนทบุรี
ฮะ ครับ
เกิดอะไรที่ลำปางคนไทยรู้เพราะฉะนั้นไปลงคะแนนเยอะๆเวลาเราพูดว่าประชาชนคือเสียงสวรรค์นั่นแหละคือเวลาที่เราไปเลือกตั้งกันเยอะ
ฮะส่วนคนที่อย่างที่คุณศิโรตม์ว่าถ้าคุณเป็นผู้สมัครอย่าท้อ
ๆใช่
เวลาคุณชนะเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่พรรคไหนอะไรยังไงเวลาคุณชนะคนพวกนี้มันจะยิ่งน่าภูมิใจ
ยิ่งใหญ่แล้วคนทั้งประเทศเขาชื่นชมคือคนไทยเนี่ยนะเราชอบคนที่ตรงไปตรงมาได้คะแนนด้วยความนิยม
ถูกไหม ฮะ
คือจะอยู่พรรคไหนก็ตามเนี่ยนะแต่ถ้าชนะด้วยพลังบริสุทธิ์เนี่ยคนชอบทั้งนั้นแหละ
ครับ ครับ
คือคนที่บริสุทธิ์อยู่เพื่อไทยภูมิใจไทยประชาธิปัตย์อยู่พรรคประชาชนใครก็ชอบใครก็เชียร์
ฮะ
ถ้าคุณบริสุทธิ์เนี่ยคนมันเชียร์หมดแหละ
ครับทีนี้มาคุยกันโค้งสุดท้ายแบบนี้คุณผู้ชมครับหลายปีที่ผ่านมาเทคโนโลยีเจริญขึ้น โทรศัพท์ก็อัดเสียงได้มากขึ้น
<laughs>
การอัดเสียงก็ทำได้ง่ายมากขึ้นถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
คือมีทั้งนั่งคุยกันอย่างนี้
ใช่
แอบอัด
อ่า
หรือโทรคุยกันแล้วอีกฝ่ายหนึ่งเปิดอะไรเขาเรียกอะไรแอป
อ่าฮะ
แอบอัด
ครับ
2 ปีมานี้คนตกเก้าอี้ด้วยคลิปเสียงเยอะนะ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมไม่จำกันบ้างคุณศิโรตม์
ก็นั่นน่ะสิครับ
ฮะ
ไม่รู้ไงมันเป็นยังไงไงก็แบบส่วนใหญ่ที่ตกด้วยเรื่องคลิปเสียงมันมาจากเวลาคนมันย่ามใจแบบเฮ้ยกูใหญ่ใครทำอะไรกูไม่ได้ใครจะอัดกูว่าแล้วเวลาคนย่ามใจเนี่ยมันจะเผลอมันจะกาดตกกาดตกปุ๊บชิบหายหมดเลย นะครับ uncle อะไรก็อย่างเงี้ยแหละครับใครก็ทำฉันไม่ได้จบ
อย่างนี้ เรื่องอ่ะมันควรจะคุยไหมเอาอย่างนี้ก่อน
อันนี้หมายถึงคลิปที่เป็นข่าวใช่ไหม
ทุกคลิปนี่แหละไอ้ที่ตกกันทั้งนั้นเนี่ย
อ๋อ ไอ้ที่ตกเนี่ยแล้วถามผมนะเรื่องที่คุยเนี่ยไม่ควรคุยเลย
ถูกไหม
ไม่ควรคุยเลยใช่ไม่ควรเลยไม่ควรตั้งแต่ต้นทุกคนที่มีปัญหาเรื่องคลิปนะเพราะคอนเทนต์หรือเนื้อหาในคลิปนี่มันไม่ควรคุยพอคุยเนี่ยนะครับแล้วมันเปิดออกมาคนเขาเลยโกรธทีนี้ไอ้พวกที่มันคุยเรื่องที่ไม่ควรคุยแล้วถูกแฉเนี่ยมุกมันจะมาแบบนี้ว่าเฮ้ยที่คุยไม่ผิดนะผิดที่คนแฉซึ่งโอเคก็พูดได้ในแง่กฎหมายแต่ว่าแล้วคุณไปพูดอย่างนั้นทำไมไอ้การที่เราฟังคลิปต่างๆแล้วเรากดเพราะเรารู้ว่าโอ้โหในหัวไอ้คนพูดนี่มันเป็นคนแบบนี้นี่ว่าเนื้อไหมครับ
ไม่ว่าคุณจะคุยกับใครก็ตาม ฮะ
คือคลิปมันมีปัญหาเพราะว่าสิ่งที่เราฟังเราแบบฟังแล้วแบบเฮ้ยที่คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงทำไมคุณเป็นคนที่ความคิดคุณแย่อย่างเงี้ย
อืม อ่า
uncle อยากได้อะไรบอกได้นะคะอย่างเงี้ยมันโกรธเพราะอย่างนี้อ๋อเขาเป็นคนแบบนี้วิธีคิดเขาเป็นแบบนี้
ฮะ อย่าไปฟังนะอะไร
เออ
แต่ถ้าเราไม่เอาคลิปนั้นคลิปเดียวคือจริงๆคุณไม่ควรจะพูดแต่อยากให้คุณเตือนก่อนเดี๋ยวเราจะมีสายโฟนอินนะแต่อยากให้คุณเตือนก่อนว่า
ถูก มีสายโฟนอิน
ต่อให้
อ่า
คุณได้ยินมาแล้วคุณรู้ไอ้คนนี้เป็นงี้บางทีการส่งต่อก็ผิดอีกนะต้องเตือน
อ่าใช่ใช่อ๋อพี่สายโฟนอิน
ก่อนนะ มี
คนในคลิป
อุ้ยถ้าคนในคลิปก็ดีสิ <laughs> ไม่ใช่
คุณได้ใครมาโฟนอินนะ
คนคนนี้เขาชื่อ ภัทรพงศ์ สุภักษรรู้จักไหม
ไม่รู้จัก คุณอย่าว่าผมนะคุณ
ทนายอั๋นบุรีรัมย์
อ๋อทนายอันอ๋อฟังทนายอัน
อยากฟังไหม เราคุยกับเขาหน่อยไหม
ฟังทนายอันฟังทนายอัน
เดี๋ยวตอนนี้รับสายหรือยัง พยายามติดต่ออยู่
อ๋อ
แต่ให้คุณเตือนก่อนว่า
อ่า
พอคุณได้ยินคลิปสมมุติคุณถูกรับการส่งต่อมาฟังแล้วด่าเรียบร้อยอีวิ่งแม่นแม่อย่างที่ว่าอย่าทำต่อนะใช่ไหม
อย่าส่งต่ออย่าส่งต่ออย่าส่งต่อ
ถูกไหมถ้าคุณไม่แน่จริงอย่านะ
อย่า อะไรเอาอย่างนี้เป็นหลักการเลยว่าอะไรที่เสียหายกับคนอื่นถ้าเราได้มาเนี่ยอย่าส่งต่อ
เขามีสิทธิ์ฟ้องไหมเขามีสิทธิ์ฟ้องไหม
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์ต้อง
คือถึงแม้ว่าเขาจะพูดจริง
อืมใช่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 เพราะฉะนั้น
ใช่ไหม ยกเว้นคุณอยู่เขมรแบบฮุนเซนนะอย่างนั้นคุณค่อย
ใช่เพราะ บางทีอันต้องเตือนในยุคโซเชียลเหมือนกันบางทีเราแบบเฮ้ยเราได้ของดีมาอยากให้เพื่อนรู้โดยลืมไปไอ้การอยากให้เพื่อนรู้นี่มันคือการส่งต่อข้อมูลเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับคือถ้าเราคิดว่าเราได้ของเด็ดมาไม่เป็นไรให้มันจบที่เรา
ฮะ
ส่วนคนอื่นเขาจะได้จากใครปล่อยเขาไป
อ่า
ถ้ามันแซบจริงมันเด็ดจริงเดี๋ยวมันมีคนส่งให้คนอื่นเองแหละ
ฮะ
เราไม่ใช่เป็นคนที่จะต้องฉันมีภารกิจทางประวัติศาสตร์ว่าเฮ้ยถ้าฉันรู้โลกต้องรู้ของเด็ดของแซบอยู่ในโทรศัพท์ฉันฉันต้องส่ง ไม่ต้อง
เป็นไม้จิ้มฟันอย่ารีบไปงัด
ไม่ต้อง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 
<laughs> ทีนี้ถามหน่อยเนื้อหาในคลิปเอาคลิปที่เป็นข่าวล่าสุดเนี่ยกระเทือนไหม
ผมว่ากระเทือน ผมว่ากระเทือนเพราะว่ามันดันมีประโยคหลายประโยคที่แบบคนฟังแล้วขัดใจไงอย่างเช่น แหมต้องพาดพิงพรรคอีกไงใช่ไหม
ไม่เราก็บอกไม่มีทางที่เป็นหรอกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
พรรคส้มนี่แหละส้มชนะไม่ได้เป็นหรอกเดี๋ยวก็ปฏิวัติอีก
ฮะ
นายไม่พอใจอย่างเงี้ยคือไปพูดทำไมอ่ะมันไม่น่าพูด
มาละ
เอามาแล้ว
จะคุยไหม
ครับ
<laughs> สวัสดีครับคุณทนายอั๋นครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
ฮะ ผมอยู่กับคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับคุณทนายอั๋นฮะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับทนายอั๋นครับ
ครับ ยังไงตกลงคลิปนี้เป็นยังไงคุณทนายอั๋นฮะ
ก็มีการนำส่งต่อเนี่ยนะครับบางกระแสก็บอกว่ามีการแชร์กันในกลุ่มสักพักหนึ่งบางกระแสก็บอกว่าสดๆร้อนๆจากไร่แล้วนำให้ผมแต่ประเด็นคืออย่างนี้ไม่ว่ามันจะมีการเผยแพร่หรืออะไรกันช่วงไหนอย่างไรเนี่ยผมว่าประเด็นสาระสำคัญคือ มันไม่มีการนำเสนอแต่ผมมองแล้วดูแล้วเนี่ย คนเข้าใจว่าเป็นคลิปเสียงแต่ไม่ใช่มันคือคลิปวิดีโอที่ถ่ายจากหน้าจอ แล้วผม เป็นคลิปวิดีโอนะครับที่ถ่ายจากหน้าจอแล้วน่าจะเป็นการประชุมสาย3สาย
อ๋อ
เอ้ยตายแล้วคือจนถึงวินาทีนี้ผมกับคุณศิโรตม์ยังนึกว่าเป็นคลิปเสียงถูกไหม
ที่แท้เป็นคลิป
อ๋อเป็น
โอ้ครับ
วิดีโอ
คล้ายๆกับไลน์วิดีโอคอล
อ่า
แล้วก็มีโทรศัพท์อีกตัวไปซ้อนถ่ายอย่างนั้นเหรอทนายอั๋น
ถูกต้องครับไม่ใช่ไลน์โทรเป็นโทรเบอร์นี่แหละครับแต่เพียงแต่ว่าใช้วิดีโออีกเครื่องหนึ่งถ่ายกล้องหลังไว้ ในขณะคู่สนทนาบันทึกปลายสายครับ
อ๋อ
อ๋อเอาล่ะเข้าใจแล้วสมมุติผมกับคุณทนายอั๋นเราโทรคุยกัน
อืม
ผมเนี่ยอยากอัดเสียงคุณแต่ผมกดไม่เป็นผมก็เลยไปเอาโทรศัพท์อีกตัวมาถ่ายโทรศัพท์ตัวที่คุยอยู่ถูกไหม
รูปแบบวิดีโอถูกต้องครับ
ทีนี้เนื้อหาใจความเนี่ยเอาเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะเอาผิดคนส่งต่อนะเขาจะเอาผิดคนเผยแพร่นะคุณทนายอั๋น
ก็ผมก็ไม่ได้กลัวครับเพราะว่าหนึ่งเลยเนี่ยผมดูแล้วไม่ดูจาก เราเป็นประชาชนธรรมดาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเรื่องการตัดต่อเนี่ยก็ดูว่าน่าจะไม่ใช่เป็นการตัดต่อสองสำคัญที่สุดคือเห็นว่าเป็นประโยชน์สาธารณะอย่างยิ่งเลยมีหลายประเด็นมากนะครับ 6-7 ประเด็นที่สังคมจะต้องรู้เกี่ยวกับว่าใครเป็นใครอะไรยังไงพูดเพราะว่าคนที่มีส่วนได้เนี่ยก็คือพรรคการเมืองหรือคนที่พูดเองแต่ที่เสียก็คือประชาชนก็เลยมองว่าเป็นประโยชน์แหละครับ แล้วก็ไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนพูดถึงใครอะไรยังไงผมก็ไม่ได้ยืนยันว่าเป็นใครยังไงเนี่ยนะครับก็ไม่น่าจะเข้าข่ายว่าจะกระทำผิดกฎหมายใดๆ
ครับครับอ่ะไหนๆคุณก็เป็นทนายเดี๋ยวผมถามคำถามเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวคุณศิโรตม์ก็ผมก็ถามด้วยถ้าสมมุติเขาบอกว่าโอเคก็พูดจริงซึ่งเขาก็บอกว่าพูดจริงอะนะ ก็มันเป็นความเห็นส่วนตัวมันเป็นมุมมองส่วนตัวล่ะทนายอั๋นจะว่ายังไง
ส่วนตัวแล้วเขาเสียหายไหมล่ะเขาไม่เสียหายเพราะถ้าเขาไม่เสียหายแล้วจะมาเอาผิดอะไรกับผม
อ้าวแต่ว่าเป็นการลักลอบแอบบันทึกเสียงอะไรอย่างนี้ไหม
ผมไม่ใช่คนบันทึก
ครับครับ
ความจริงต้องเอาผิดคู่สนทนาที่บันทึก
ก็คือต้องเอาผิดคนถ่ายเอางี้ก็แล้วกันเราก็ไม่รู้ว่าใครถูกไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าทนายอั๋นเนี่ยได้รับส่งต่อมาว่าเฮ้ย มันมาอย่างนี้นะเราก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์สาธารณะถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าอย่างนี้โทษนะภาษาชาวบ้านเรียกพร้อมสู้ทุกศาล
อู้ผมไม่กลัวหรอกครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเดินเข้ามาในเส้นทางต่อสู้เนี่ยผมมี
อุ้ย ใช้เสียงอู้เลย
6-7 คดีแต่วันนี้เคลียร์ทุกคดีทั้งชนะคดีและคู่กรณีถอนฟ้องโดยไม่มีเงื่อนไขครับ
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้เดินหน้าอะไรนะก็มีแค่บอกว่าอาจจะมีการแจ้งความดำเนินคดีเอาผิดอะไรอย่างนี้เท่าที่ผมเช็คนะ
ครับ ครับครับ
นะครับคุณศิโรตม์มีอะไรจะถามทนายอั๋นไหม
ไม่ครับผมว่าก็ทนายอั๋นก็พูดดีคือตอนนี้เราคิดว่าเป็นเสียงของรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับแต่จริงๆในที่ทนายอั๋นเผยแพร่ก็ไม่ได้ระบุชื่อเพราะฉะนั้นพอไม่ได้ระบุชื่อเนี่ยนะครับความรู้ว่าเป็นเรื่องรัฐมนตรีท่านไหนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนอื่นไปสืบค้นไปเช็คกันเองเพราะฉะนั้นผมว่าทนายอั๋นพูดในแง่กฎหมายอันนี้ถูกคือ
อืม อืม ฮะ
ตอนที่ทนายอั๋นเผยแพร่เนี่ยไม่ได้บอกว่าใครไง
อืม
มันเมื่อสิ่งที่ทนายอั๋นพูดไม่ได้บอกว่าใครเนี่ย
ครับ
จะมีใครไปฟ้องว่าตัวเองเสียหายไม่ได้เพราะทนายอั๋นไม่ได้บอกว่าใคร
ฮะ
นั้นไอ้ที่มาคิดว่าเป็นคนนั้นคนนี้มันมาจากการที่คนไปปฏิปต่อเองซึ่งไม่เกี่ยวกับทนายอั๋นแล้ว
อ่า ฮะฮะฮะอ่ะทนายอั๋นแต่ผมมีคำถามนะห้ามบอกชื่อนะทนายอั๋นต้องมีการส่งให้คนรู้จักหรืออะไรเงี้ยแล้วปฏิกิริยาตอบกลับมาตอนที่เราส่งไปเป็นไงบ้างทนายอั๋น
ผมไม่เข้าใจครับเมื่อกี้สัญญาณไม่ดียังไงนะครับ
หมายถึงว่าพอเราได้มาใช่ไหมเราก็อาจจะต้องเปิดให้คนรู้จักกันฟังเฮ้ยมึงช่วยฟังหน่อยได้อะไรแล้วพอเขาฟังแล้วเขาคุยอะไรกับทนายอั๋นไหม
ครับ ไม่เลยผมเปิดพอเขาคนสายลับผมส่งให้ผม
สายลับ
พิจารณาแล้วผมโพสต์เลย
อ๋อคือเราก็ยังไม่ได้แบบสมมติทนายอั๋นนั่งอยู่กับคุณศิโรตม์เอ้ยคุณศิโรตม์ช่วยฟังหน่อยได้ว่ามันใครวะอะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
อ๋อ ก็โพสต์เลยถูกป่ะ
โพสต์เลยครับ
ได้ครับถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยวไว้รอดูนะครับว่าปฏิกิริยาเป็นยังไงนะทนายอั๋นนะ
ครับขอบพระครับครับ ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ครับทนายอั๋นครับ
ครับครับขอบพระคุณครับครับ
เพราะถ้าอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาทางกฎหมายแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าใครนี่ครับ
ผมก็เชื่อว่าเขาคงคิดมาแล้วล่ะ
เขารู้แล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ยใครไปฟ้องเขาไม่ได้ไม่ต้องไปฟ้องเสียเวลาเพราะว่าคุณไม่ใช่ผู้เสียหายเนื่องจากในคลิปไม่ได้บอกว่าใครเมื่อไม่ได้บอกว่าใครคุณไม่เสียหายอะไร ใช่ไหมครับ
นะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอาไงต่อแต่ทีนี้วกกลับมาเทคโนโลยีเนี่ย
ฟ้องไม่ได้ยากยากยาก
<laughs> มันเป็นดาบสองคมจริงๆนะอย่างที่เราย้อนกลับมาอีกที คุณไม่ควรจะพูดในหลายๆเรื่อง
ใช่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 
ถูกไหม ไม่ว่าใครก็ตามนะคุณศิโรตม์เอาพูดจริง
ใช่ คือเรื่องไม่เหมาะสมเนี่ยไม่ควรพูดอย่างสิ้นเชิงนะครับไม่ว่าจะใครนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือบุคคลสาธารณะคุณต้องระวังปากให้เยอะเพราะว่าปากของคุณเนี่ยมันสร้างเรื่องได้อะแล้วผมเป็นคนที่คิดว่าปากเนี่ยไม่ควรจะสร้างเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนที่มีปัญหาในคลิปเนี่ยตัวคำพูดทั้งหมดมันเป็นตัวพูดคำพูดที่สร้างปัญหาอย่างคำพูดว่าแบบ ถ้าส้มชนะฐานปฏิวัติแน่อย่างเงี้ยประเทศเขาเดินหน้าสู่การเลือกตั้งกันมาแล้วคุณจะเอาเรื่องปฏิวัติมาขู่กันเนี่ยไปพูดทำไม
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
คือผมว่าพูดตรงๆนะ
เออ
ส้ม น้ำเงิน
ครับ
แดงคนที่อยู่ข้างบน
อืม
บริหารน่ะผมว่าเขายังไม่ได้รับรู้เลยมั้งว่าคุณพูดแบบนี้
ใช่
เพราะแต่ละคนมันก็สู้กัน
ใช่ใช่
ด้วยหาเสียงอยู่ตอนนี้
แล้วเราก็ไม่รู้ไอ้การพูดอย่างเป็นการอ้างนั้นอ้างนี่หรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอถ้ามันเป็นการอ้างนั่นอ้างนี่ซึ่งมันเป็นอยู่แล้วเพราะว่าวันนี้ผมไม่คิดว่าทหารจะปฏิวัติอะไรแล้วนะแล้วก็ไม่ควรที่คนที่เป็นนักการเมืองจะบอกด้วยว่าถ้าฉันไม่ได้เป็นคนอื่นโดนปฏิวัติแน่นะ มันเป็นการอ้างเพื่อตัวเองได้เป็นรัฐบาลชนะเลือกตั้งหรือเปล่าซึ่งถ้าอย่างเงี้ยสำหรับผมเลยนะเข้าข่ายสู้ในการเลือกตั้งที่ไม่ตรงไปตรงมาถ้าที่คุณจะไปแข่งทำความดีไปแข่งกันทำนโยบายไปแข่งกันแบบเสนอว่าใครจะเป็นรัฐมนตรีที่ดีประเทศนี้คุณใช้วิธีไปขู่ว่าเฮ้ยมึงเลือกพรรคนี้แม่งไม่ได้เป็นหรอก พูดไปทำไมนะ
จะเลือกไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะเราพูดอย่างนี้
คือ วันนี้นะครับคนอยากเห็นการแข่งที่ตรงไปตรงมาอย่าเล่นชกใต้เข็มขัดยิ่งชกใต้เข็มขัดว่าถ้าคุณไม่เลือกพรรคผมทหารยึดอำนาจแน่อย่างเงี้ยมันแปลว่าคุณเชียร์การยึดอำนาจอย่างนั้นหรือแล้วคนจะไปเลือกตั้งคุณไปขู่ประชาชนอย่างเงี้ย หัวใจคนที่ก็จะไปใช้สิทธิ์ยังไงอะประเทศเราเพิ่งมีรัฐประหารปี57นะครับเพิ่งมีการเลือกตั้ง 2-3 ครั้งเองนี่จะขู่ปฏิวัติกันอีกแล้วเนี่ย
แต่เอาจริงๆนะเอาพูดตรงๆนะ
มันไม่ควรพูด
นับตั้งแต่คุณแพทองธาร
ครับ
พ้นจากตำแหน่งแล้วก็เป็นคุณภูมิธรรมแล้วหลังจากนั้นก็มาเป็นคุณอนุทินแล้วก็ยุบสภาเนี่ยผมยังไม่ได้ยินใครบอก
ครับ
จะมีปฏิวัติเลยนะ
ใช่
ผมยังไม่ได้ยินเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการขู่ไงซึ่งมันไม่ควรจะมีแล้วในพศนี้เพราะว่าขู่แบบนี้มันสะท้อนคนพูดว่าเป็นคนแบบไหนแล้วไง
แล้วกองทัพเองเนี่ย เขา ก็มีภารกิจทางชายแดนตลอดเวลา
อืม ใช่
ไม่ได้แสดงท่าทีเลยนะไม่มีหึ่มหึ่มไม่มีแฮมแฮมอะไรเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่คลิปนี้มันถึงเป็นปัญหาว่าคุณไปอ้างทหารหรือเปล่าทหารเขาไม่รู้เรื่องเลยคุณอ้างเขาทำไม
ขออภัยคุณศิโรตม์ถ้าเราวางคลิปนี้ก่อนนะแต่เกิดมันมีคลิปเนื้อหาแบบนี้ออกมาแล้วเกิดคุณทนายอั๋นเป็นคนเผยแพร่สมมุตินะเผลอๆถ้ามันเป็นคลิปเนื้อหาอย่างเงี้ยไอ้คนพูดอาจจะโดนด้วยซ้ำไม่ใช่ไอ้คนเผยแพร่นะเพราะมันต้องวกกลับไปว่าเอ๊ะแล้วคุณพูดอย่างนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ่าใช่ ใช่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 แล้วเผลอๆอาจจะโดนข้อหาคุณเป็นกบฏหรือเปล่าไง ใช่ไหม
คือเราไม่ได้หมายความว่าคลิปอย่างนี้นะหมายถึงว่าถ้าเนื้อหาสาระมันคล้ายๆแบบนี้อะไรอย่างนี้
คุณไปไม่ได้หมายคลิปนี้ไม่ใช่แต่ว่า อ่า คุณไปยุอะไรอย่างนี้หรือเปล่าล่ะเพราะอย่าลืมว่าปฏิวัติผิดกฎหมายอาญานะครับมันไปพูดอย่างนี้เฮ้ยถ้าพรรคนั้นพึงที่เป็นโดนปฏิวัติแน่เนี่ยคุณกำลังพูดถึงการทำผิดกฎหมายอาญาอยู่นะซึ่งผมว่าถ้าเป็นนักการเมืองเนี่ยนะไม่ควรพูด
ถูกไหม ฮะ
นะครับยิ่งถ้าจะลงเลือกตั้งตั้งพรรคการเมืองเพื่อลงเลือกตั้งเนี่ยต้องไม่พูดเลยอย่างสิ้นเชิงอยากชนะ
ฮะ
ไปทำผลงานอยากชนะไปเสนอนโยบายอยากชนะไปบอกประชาชนว่าเลือกคุณในประเทศจะเดินหน้าทางไหนไอ้นั่นเนี่ยแฟร์ที่สุด นะคือวันนี้การเมืองคนเบื่ออะไรรู้ไหมครับคนเบื่อความไม่ตรงไปตรงมาเบื่อความไม่แฟร์เบื่อการโกหกเบื่อการตระบัดสัตย์เบื่อการบิดเบี้ยวเพราะฉะนั้นพรรคการเมืองถ้าเกิดตรงไปตรงมาไม่ตระบัดสัตย์ไม่บิดเบี้ยวไม่ชกใต้เข็มขัดเนี่ยนะเดี๋ยวคนเขาก็เลือกคุณ
เอาจริงๆนะ <laughs> ผมกล้าลองคิดดูเลยนะ
ครับ
ผู้บริหารส้มผู้บริหารน้ำเงินผู้บริหารแดงผู้บริหารฟ้าผู้บริหารเขียวรวมถึงทุกๆพรรคนะเจอแบบนี้เข้าไปนะผมว่าเขาคงเซ็งมากอ่ะเฮ้ย
จริงจริง
กำลังแบบอยู่ในสนามดีๆอ่ะ
แล้วก็ทุกคนก็สู้กันอย่างตรงไปตรงมาคุณอนุทินเขาก็สู้แบบตรงไปตรงมาเขาแล้วใครก็ไม่รู้พูดว่าเฮ้ย
เฮ้ยมันอาจจะเป็นงี้มันอาจจะเป็นงั้นอะไรอย่างเงี้ย
โดนยึดอำนาจแน่อ่ะแล้วถ้าผมเป็นนักลงทุนอ้าว จะเลือกตั้งหวังว่าหลังเลือกตั้งเศรษฐกิจจะโตอ้าวมาจะปฏิวัติกันอีกแล้วเหรอ
ถูก
แล้วทุกวันนี้เศรษฐกิจวันนี้ประเทศไทยโต 1% แล้วนะครับแย่จนผู้ว่าแบงค์ชาติบอกว่าประเทศนี้มันแย่สุดใน10 ปีแล้ว
ฮะ แล้วที่แย่ที่สุดคือพอเป็นคลิปแบบนี้ออกมาคุณไม่ต้องห่วงเลยครับ ฝั่งที่เขาไม่ใช่ฝั่งเดียวกับคุณน่ะ
อืม
เหยื่อละอันนี้เหยื่อละสบายเลยเราไม่ต้องพูดถึงพรรคไหนเลยนะเขาจิ้มแน่นอนเอ้ยจะเลือกเขาอีกเหรอเป็นไปได้ไหม
ใช่ใช่ ใช่ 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 ใช่ก็เนี่ยแหละมันคือสิ่งที่มันไม่ควรทำไงเพราะฉะนั้นใครทำเนี่ยนะครับ หัวหน้าพรรคไปบอกเฮ้ยหยุดเถอะ ชนะด้วยวิธีนี้ไม่ดีหรอกมันทำลายประเทศ
อืม อืม
คือในที่สุดเนี่ยนะครับพรรคการเมืองและคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะ แต่ละคนมันอยู่กันไม่เกิน10 ปี20 ปีหรอกโอกาสของคนแต่ละคนจะเป็นนายกผมว่าเต็มที่10 ปีก็จบแล้วแต่ประเทศเราเนี่ยมันต้องอยู่ยาวไงใช่ไหมครับวันไหนที่อนุทินไม่อยู่คุณณัฐพงษ์ไม่อยู่คุณยศชนันไม่อยู่ประเทศนี้มันต้องอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
อย่าเล่นการเมืองบนการพังพินาศของประเทศ
ฮะนะเอาถ้าอย่างนี้กลับมา8 กุมภาพันธ์เลือกตั้งเสร็จ
ครับ
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้นะ น่าจะตั้งรัฐบาลเสร็จภายในสัก2 เดือนไหม
ผมว่าอาจจะเร็วนะครับถ้าพรรคที่1ชนะขาด แล้วผมอยากให้พรรคที่1ชนะขาดจะเป็นใครก็ตามผมไม่สนใจด้วยนะผมอยากให้พรรคที่1ชนะขาดเราจะได้มีเสถียรภาพแล้วก็เดินหน้าสู่การมีรัฐบาลที่มันทำงานได้เต็มๆ
เอาจริงๆหลายปัญหาที่เกิดขึ้นในรอบ 3-4 เดือนนะ
ครับ
ยังรออยู่เยอะมากนะรออยู่เยอะนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมก็เรียกร้องอย่างนี้นะครับว่าสำหรับประชาชนเนี่ยถ้า คุณชอบพรรคไหนแคนดิเดตนายกคนไหนคุณเลือกพรรคนั้นทั้งเขตทั้งเบอร์ไปเลยให้เขาได้เป็นรัฐบาลที่มันเต็มที่ไปเลยไม่ต้องมาแบบ
ยุทธศาสตร์เหรอยุทธศาสตร์อะ
ไม่รู้ว่าของใครก็ได้นะครับ <laughs> คือจะเลือกพรรคไหนชอบเบอร์ไหนเลือกทั้งเขตทั้งเบอร์เขาจะได้เป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งจะเป็นใครก็ตามนะครับมันจะได้มีรัฐบาลที่มันทำงานได้เต็มที่ไม่ใช่เป็นรัฐบาลที่แบบแพ้เลือกตั้งมาเป็นแล้วคนก็ทะเลาะกันนะคือผมเบื่อแล้วว่ามันอย่างเงี้ย6
ครับ
ปี7 ปีแล้วที่มันวนอยู่อย่างเงี้ยด่ากันอย่างเงี้ยมึงแพ้แล้วตั้งรัฐบาลเอาให้จบ
เอาให้จบไปเลย นะ6 วัน6 วันนี้เองสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปในวันที่
ใช่ใช่
9 กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับแล้วกลับมาพบกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทาง
ใช่ครับ ขอบคุณมากครับ
Top News 77 แห่งนี้วันนี้ผมและคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ